I'm a mess.
อยากอยู่ข้างบ้านอยากกินทุกวันเลยอ่ะ
Don't know how I got here.
สวัสดีครับผมกินเที่ยวคุยกับกั๊มครับ วันนี้ครับผมจะมากินร้านอาหารอีสานที่เขาบอกว่าเป็นร้านที่ขายมานานกว่า สี่สิบ ปี ในย่านโบเบแล้วตอนนี้เขาย้ายร้านมาสักพักหนึ่งแล้วอยู่ที่ซอยวัดปรินายก มองไปด้านหลังผมจะเห็นร้านที่มีเต็นท์สีน้ำเงิน อันนี้คือร้านอ้วนโภชนา เขาบอกว่าที่นี่อาหารอีสานเด็ดมาก แล้วมีต้มยำพุงปลาที่บอกว่า จวด บางวันโชคดี คุณอาจได้กินอาหารป่าที่ร้านนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะ ก่อนจะเข้าไปผมจะบอกว่าที่นี่มีโต๊ะหนึ่งโต๊ะ ผมจะลงเบอร์ไว้ให้ อันเนี้ยเป็นโต๊ะโต๊ะเดียวที่ต้องจอง เพราะว่าวิวอะหลักล้าน ไปดูข้างในไป ระหว่างทางคุณจะเจอสาวสวยที่นั่งอยู่ที่ริมน้ำคนนี้ เธอสวยมาก เธอแต่งตัวสวย เธอใส่แมส เธอดูดี มีแฟนยังจ๊ะ มีผัวไหม อืม
ดูสิสวยไหม
Real loud, brand new money with a brand new chest. Still a baby bird right straight out the nest like.
ข้าวใช่ไหม
เป็นกับข้าวครับ
แล้วก็เสือร้องไห้แล้วก็คอหมู
ครับผม จานแรกที่เราสั่งแล้วเราได้เลย อันนี้คือต้มยำพุงปลา เข้ามาดูใกล้ๆนี่ครับ อันนี้คือชามของต้มยำพุงปลาคุณดู ดูครับ อือหือ ชิ้นที่เขาให้มา ในชามเนี่ยมีไข่ด้วยลอยฟ่องชามอย่างนี้เลย แต่เดี๋ยวนะ หน้าตาดีอย่างเดียวไม่ได้ ต้องขอลองชิมหน่อยเป็นยังไงบ้าง ดีอะมันทรงคุณค่ามาก ไข่อะไม่คาว หอมน้ำซุปดีชอบโอ๊ยอันนี้อะไรครับผม
อันนี้เสือร้องไห้เนื้อย่าง
อันนี้เสือร้องไห้
อันนี้คอหมูย่าง
อันนี้คอหมูย่าง
นี่จานเล็กแล้วนะ
นี่คือจานเล็กแล้วนะ มาสองคนสั่งจานเล็ก โอเค เดี๋ยวเราชิมเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะ เสือร้องไห้กับคอหมูย่างมาแล้ว แต่เดี๋ยวขอชิมต้มยำพุงปลาก่อน ชิ้นนี้นะครับ ผมขอตักมาชิมหน่อย ต้มยำปลาเนี่ยนะเขาบอกว่ามันจะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยหนึ่งที่ว่าเขาทำออกมา ขอโทษขอกลืนน้ำลายนิดนึง แซ่บหรือเปล่า สองคือเหม็นคาวไหมดมก่อนเลย ไม่เหม็นคาว น้ำตาไหลอะ ไม่ได้เผ็ด ดีใจโคตรอร่อยเลยอะมันเป็นร้านลับที่อยู่ตรงซอยตรงเนี้ยแล้วหาเจอแล้ววิวแบบนี้แล้วรสชาติแบบนี้คุณเอ๋ย อืม อันนี้อร่อยจริงๆด้วยโคตรดี ใครเคยกินเสือร้องไห้บ้าง อันเนี้ยผมบอกเลยว่าคุณดูการย่างของเขา เนี่ย ยังมีแดงๆฉ่ำๆติดมัน คุณบอกเลยนะว่าคุณอยากได้แบบไหน แต่ผมบอกเลยว่าเสือร้องไห้ที่นี่ ขอมันติดอย่างนี้นะ อย่างนี้ขออีกคำได้ไหม จิ้มก็อร่อย ถ้าไม่จิ้มอ่ะ เสือร้องไห้เขาอ่ะหมัก สูตรลับของทางร้านอ่ะแล้วมันเข้าเนื้อแล้วมันย่างออกมาดี อันเนี้ยมาต้องสั่งเจ๋งว่ะ
กินทีละสาม
คอหมูย่างที่เนี่ยถ้าถามส่วนตัวผมว่า ออกเหนียวไปนิดนึง ผมบอกเลยว่าสองจานเนี้ยเสือร้องไห้ดีกว่าเยอะ เยอะๆอ่ะ อาหารถึงปากล่าลมดีจ้ะ หม่ำกัน อืมกระติบมาเสิร์ฟสวยมากขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้คือ
กะเพราน่องลาย
กะเพราน่องลายโอ้โหสีสันจัดจ้านมาก ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ปกติเขาก็กินจานนี้เป็นอาหารจานเดียว แต่เรานั้นกินเป็นกับข้าว
ที่นี่เป็นกะเพราเนื้อน่องลายนะครับแบบนี้กลิ่นมานี่คือแบบกลิ่นกะเพราอ่ะ อ่าแบบนี้ ขอชิมก่อน คุณจำคำผมไว้นะเป็นคำที่ผมอะชอบมากกะเพราเนื้อน่องลายจานนี้ทรงคุณค่ามาก ว้าว ทรงคุณค่ามากๆผมบอกเลยจานนี้มันคือสุดยอด ถ้าถามว่ากะเพราเนื้อที่ไหนอร่อย ผมบอกเลยว่าร้านอ้วนโภชนากะเพราเนื้อน่องลายคือหนึ่งในตองอูถ้าคุณชอบกินกะเพราแบบแห้งๆไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดคุณอยากกินกะเพราเนื้อน่องลายที่นุ่มๆเคี้ยวไปกรึบๆแต่ไม่เหนียวคุณมาแล้วคุณสั่งจานนี้ผมตั้งใจมากินมันดีว่ะ โคตรอ่ะเดี๋ยวนะขออีกคำได้ไหม อย่างนี้นะ
กินกะเพรากับข้าวเหนียว
เป็นกะเพราคู่ข้าวเหนียวครับ ใครชอบอาหารอีสาน ใครชอบกะเพรา คราวหน้าผมจะพามาร้านนี้ใครดูคลิปแล้วบอกผมด้วย สุด สุดติ่ง เหมือนทุกๆร้านน่ะคืออยากบอกว่า ผมกินเผ็ดไม่เก่ง ร้านเนี้ยรสชาติถือว่าเผ็ดกลาง แต่กินก็ดูปากเลย ก็ยังเบิร์นอยู่ เดี๋ยวขอเวลาจัดการทุกอย่างบนโต๊ะเนี่ย ให้หมดก่อนฝากไว้เลยนะครับถ้าอยากจะมาลองร้านนี้ผมบอกเลยว่าต้มยำพุงปลา แล้วก็ผัดกะเพราน่องลายโคตรอร่อย เดี๋ยวผมจะสั่งกะเพราพุงปลากลับบ้านไปฝากคุณพ่อด้วยอันนี้จะเป็นการปิด vlog หลังร้านแต่อยากบอกว่าตอนนี้คือจะหกโมงแล้วดูวิวข้างหลังนะครับ ภูเขาทองสวยมากอะภูเขาทองสวยมาก อันเนี้ย ต้องปิด vlog หลังร้านอะเออจะบอกว่าใครอยากจะลองมาที่ร้านนี้ มาเลยอ้วนโภชนาผมจะปักจุดไว้ให้ อาหารอีสานโคตรเด็ดเลยอะแล้ววิวหลักล้าน วิวตรงนี้เท่มาก มาแค่ถ่ายรูปเช็คอินอะ ก็คุ้มอาหารก็อร่อยเอาเป็นว่าใครชอบใจยังไงอ่ะผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกินเที่ยวคุยกับกั๊มเจอกันวันหน้าบ๊ายบาย